สบายดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้มาเจอกับ ใครเอ่ย น้องจีจี้เช่นเคย
แฟนน้องอาโกย
แฟนน้องอาโกย เมียคนที่แปด
กับน้องน้ำทิพย์คนสวย
ถามว่าแฟนไหนจะนำเป็นจีเขีย เมียคนที่แปด
สวัสดี
น้องเมย์
น้องเมเดอร์
วันนี้ว่างเนาะเป็นวันพักท่านผู้ชมก็เลยว่าพากันมานั่งเล่นร้าน
ส่งแห้ง
กาแฟ
จะไม่
มีแอร์เย็นๆพัดลมเย็นๆเด้ น้องนาสั่ง
ปันสตรอเบอรี่
ร้านสตรอเบอรี่ร้านสไตล์ฝรั่งเด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นบ่ของเก่าแก่หลายๆเห็นบ่พัดลมกับพัดลมแบบพัดลมเหล็กเนาะน้องเมย์เนาะ
จะถ่าย
ผู้บูฮานก็หลายเนาะน้องเมย์น้อง
ถ่ายวิวให้เขาเบิ่งที่น้องนา
มาน้องนาสิถ่ายรวมๆให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมมาหลิ้นมาเที่ยวก็มาแวะได้ ไผที่มักกาแฟเด้อ
บรรยากาศดีเนาะ
ไผที่มักกาแฟมาร้านนี้เด้อร้านน่ะในตัวเมืองปากเซเด้อท่านผู้ชมเด้อ เด้ อันนี้ก็ ตอน100 บาท เพียงละ100 บาท100 บาท เด้ เนี่ยเป็น ขนมฝรั่งเนาะ ขนมปัง <laughs> สบายดี ร้านเปิดแต่จักโมงฮอดจักโมงเดะ
อาหารเราเปิดแต่7 โมงเช้าหา7 โมงแลง
โอ้ 7 โมงเช้าฮอด7 โมงแลงเนาะ
แม่น
<coughs> ร้านนี้เป็นร้านเน้นกาแฟเนาะ
แม่น
เป็นอาหารมีบ่
อาหารมี
อาหารตามสั่งบ่
บ่เป็นตามสั่งเลย
โอ
ตาม้เมนูเลย
โอ้บ่ค่อยมีอาหารหลายเนาะ
โดย
เน้นกาแฟเด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นบ่
แม่น
โอ้กาแฟปากซองบ่
บ่กาแฟ
กาแฟ
แบบกาแฟเพิ่นสิปลูกเอง
ปลูกเองมาแต่ไสเดะ
มีอยู่สวนหลักอยู่ท่าแตง
โอ้สวนอยู่ท่าแตงเนาะ
แม่นแล้วก็ซื้อนำ
โอ้เจ้าของมีสวนกาแฟเนาะ
โดยสวนกาแฟแล้วก็มี
โอ้ โอเคขอบใจเด้อ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมพัดลม ค่ะ
เวลาก้อย
เดี๋ยว
ไปรีวิวให้เด้อรีวิวหยัง
สวัสดี <laughs> พัดลมเนาะ อันนี้ก็แม่นเด้อ อันนี้ก็แม่น <laughs> มีรูปเก่าแก่แต่รูปฝรั่งรูปฝรั่งเด้นี่ท่านผู้ชม รูปฝรั่ง คือฝรั่งนั่งกินกาแฟเนาะ โอ้ หูแมว เด้ บรรยากาศรอบๆ น้องน้ำทิพย์คนสวย FC ก็หลายหลาย ใช่ปะ น้องเมฆเป็นจั่งใดรสชาติ
ส้มดีเนาะส้มออกหวานๆหน่อยหนึ่ง
น้ำมะเกียงสดบ่
แม่น
โอ้ ของน้องเมฆน้ำเกียงสด ของน้องนา
แบบก็จะแบบฮู้เลยว่าสดแฮงจนแบบลืมเอาแกนออกนำ
น้องกิกิได้น้ำหยัง
อันนี้น้ำปั่นบักเขียงสด
เกียงสดคือกันซั้นบ่
แซ่บ
คือสีต่างกัน
ตัวนี้มันเป็นปั่นดิ
ครีมที่สุดอะ
มันสิมีบักเกียงสองแบบ
โอ้เราได้เอาครีมลงมา
เออ
มันมีสองแบบ แบบหนึ่งสีเหลืองแบบหนึ่งหน่วยสีเขียว
โอ้เราก็ให้หมดข้างหลัง ครีมอะไรจะอยู่ในรถ
มันเป็นของไทยกับของเวียด ของจีจีของเวียด ตัวนี้ของไทย
เออ
ค่ะ ตัวนี้ก็เลยว่ามันแพงหลายเด้อมื้อนี้
เอิ้นกิกี้พาไปเที่ยวไสมื้อนี้ พาไปทัวร์ไส
นี่บ่ มื้อนี้สิพาไปกินบุฟเฟต์
บุฟเฟต์น้องน้ำทิพย์หิวข้าวบ่
หิวข้าวแน่ตอนนี้
<laughs> อ๋อถามน้องน้ำทิพย์แล้วหิวข้าวอยู่บ่
อย่างเทื่อประมาณอีกเป็นชั่วโมงหนึ่ง
ยัง ประมาณชั่วโมงหนึ่งเราไปกินบุฟเฟ่ต์เนาะ
โอเค
นี่ น้องเมย์หิวแล้วบ่น้องเมย์
ยังเนาะ
เอ
น้องเมย์
อ
บ่ทน
เพราะว่ากินมาแล้ว
<laughs> หนึ่งชั่วโมงเราสิพาไปเบิ่งร้านบุฟเฟ่ต์เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ต่างคนมันจำนัดกันใส่เนาะ แล้วก็จับสีดำก็ดี
มื้อนี้เราทัวร์ใน เมืองปากเซ ในตัวเมืองเลยเด้อ
อืม
บ่ออกไปแถวบ้านนอกเลยเนาะเพราะว่าหน้าดำคือบ้านนอกนะ เอ้ย มาน้องนาซิมของน้องนาก่อนบาดนี้ เอ้า เป็นหยังนี่ โอ้ยน้องนาบัดสิซิมก่อนน้องเมย์นี่บ่ได้ มันลัก
ขโมยกิน
สถานที่นี้มันอยู่ไสวะ
ลักกินบ่ได้บ่ได้ท่านผู้ชมโอ้น้องนาจับกล้องบาทเดียว
คาเฟ่ สโมสวะ อืม ไปเออลืมเอาครีมครีมเดี๋ยวเดี๋ยว
สตรอเบอรี่สดบ่น้องเมย์สั่ง
สตรอเบอรี่สด
แม่ สตรอเบอรี่ปั่น
สดๆเอามาปั่น
ปิดพัดลมเลยปิดไปแล้วที่หอ หรือบอก
มื้อนี้สาวๆว่างก็ได้พากันมาหาขี่รถเล่นเนาะแล้วก็หากินนั่นกินนี่เด้อมื้อนี้เด้อ เนาะ โอ้อยู่ข้างในก็มีเด้อมีหลายช่องท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องนาพาไปเบิ่งนี่เอ๊ะนาสิพาไปเบิ่งนี่โอ้สาวๆมาดีอยู่นะอีพี่
สบายดี
สบายดี <laughs> มาเจอสาวๆท่านผู้ชมน้องเมย์ก็เฮ็ดตาผีปอบใส่ <laughs> อ่ะถ่ายรูปให้น้องเมย์กันเด้อท่านผู้ชมเด้อโอ้มีรูปคนเก็บกาแฟเด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นบ่รูปเพิ่นเก็บกาแฟน้องเมย์มีรูปคนเก็บกาแฟน่ะเด้เออสูบสาวเก็บกาแฟแบบมีความสุขเนาะโอ้อันนี้เขาเอามาขายเก็บกาแฟแล้วเอามาขายอยู่หม้องนี้เพราะว่าร้านนี้มันเป็นร้านแบบเพิ่นเป็นเจ้าของสวนกาแฟเองเลย
โอ้
เด้อ๋อมันแบบมีแสงเนาะท่านผู้ชมเห็นบ่เด้อันนี้เพิ่นสีน้องเมฆ
โดย
เพิ่นสีบ่นี่เขาเอิ้นหยัง
คนกาแฟนั่นแหละก็
เอิ้นหยังบ่เข้าใจเนาะโอ้วิธี
น่าจะเป็นการตองนี่แหละ
เอาแต่หมากงามๆสดๆเนาะสงสัยเนาะ
แม่น
อ๋อนี่
จักมืด
มุมถ่ายรูปมีแต่บ่อนคักๆท่านผู้ชม
แม่เลยจักมือได้นึงเนาะ
วัยรุ่นวัยกลางก็มาได้เนาะโอ้อันนั้นสมุดบันทึกหยังเก่าแก่ได้น้องเมย์อ่านเป็นบ่เจ้าของฝรั่งเนาะ
แม่นมาตอนอุ้ย
กล่องโทรศัพท์นี่ท่านผู้ชมทางเบื้องนอกเนาะนั่งแบบสไตล์ฝรั่งนั่งขาขึ้นห้างนั่งเหยียดนั่งอย่างนี้แบบสบายเลยเห็นบ่เออทางนอกลมเย็นสบายแต่ทางในนี่เป็นแอร์เนาะท่านผู้ชมเนาะไผมักบรรยากาศอันนั้นอากาศสดนี่ก็แม่นแนะนำทางนอกเนาะไผมาดินมาเที่ยวก็แวะหาน้องนาน้องจีจี้ได้หม้องเที่ยวบ่อึดเนาะตัวเมืองปากเซ
โอ้ซื้อนั่งลงกัน